ลอดช่องค่ะ
อืม
อืม
มะพร้าวนะคะก็จะปอกแบบนี้เลย
ค่ะ
อ๋อ
35 บาทค่ะ
อา
อ๋อ
บ๊ะจ่างเริ่มต้นที่50ค่ะ
โอ้โฮดูสิเรียกว่าครบในงานเนี่ยมีทั้งหมดกี่ร้านกี่เมนูนะครับ
ค่ะ ค่ะมีมากกว่า40ร้านค้า100กว่าเมนูค่ะ
โอ้โฮเชื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่หน้าจอเนี่ยอยากไปแล้ว
โอ้โฮ
ค่ะ
ใช่
งานจัดเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ งานมีตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะเริ่ม 4 โมงเย็นค่ะจนถึงวันที่4
ครับ
มีนาค่ะ
อืมยาวๆถึงกี่โมงครับ
ยาวไปจนถึง
ยาวไปจนถึง5 ทุ่มค่ะ
5 ทุ่มที่ไหนครับ
ค่ะศูนย์การค้าแลนด์มาร์คมหาชัยค่ะ
บอกวิธีเดินทางสักนิดหนึ่ง
ค่ะสามารถเดินทางนะคะถ้า ลูกค้ามา รถส่วนตัวนะคะก็วิ่งเส้นพระราม2มาได้เลยนะคะกมที่
ครับ อืม
25+100 ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่สะดวกขับรถมาสามารถมารถไฟได้ค่ะ
อืม
ขึ้นจากสถานีวงเวียนใหญ่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ลงที่สถานีคลองจากค่ะและเดินเข้างานได้เลยค่ะ
อืม
โอ
นี่
ที่จอด๊รถสะดวกสบายมากกว่า400คัน
ย
เริ่มต้นพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้ค่ะ
จนถึงวันที่4มีนาคมไปกันเยอะๆอาหารทะเลสดๆแบบนี้ราคาดีด้วยขอบคุณมาก
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณเล็กครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะใครอยากได้ชุดลำลองของซาบีน่านะคะ5ชุดแค่พันนิดๆส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยส่วนพี่บุชค่ะเดี๋ยวตามเขาไปชิมซาลาเปาอบโอ่งที่ไต้หวันได้การันตีความอร่อยจากมิชลินไกด์ด้วยจะหน้าตาน่าอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ
อื้อฮือ ครับ